สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าข่าวเจ็ดสีนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เช้านี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง และดิฉันสิริคุณอัฐปัญญาพลค่ะ
สวัสดียามเช้านะครับวันนี้เราเข้ามาช้าหลังไป
ค่ะ
สิบห้า นาทีนะครับเราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดนะครับหลังจากที่มีการเปิดแนวคันบิ๊กแบ็กที่บริเวณคปอ.ย่านพหลโยธินนี่แหละครับหลายฝ่ายกังวลว่าน้ำ
อืม
จะมาทางสายไหมหรือว่าพหลโยธินหรือเปล่านะครับจากการตรวจสอบตอนนี้ระดับน้ำที่จะไปสะพานใหม่นะครับก็ยังคงมีปัญหาอยู่ยังไม่ค่อยสัญจรไปมาได้นะฮะแต่ว่าผู้สื่อข่าวไปได้รับการร้องเรียนมานะครับจากชาวบ้านที่อยู่บริเวณแยกเกษตรหรือว่าลึกไปจากนั้นนะฮะคือปกติรถแท็กซี่สามารถผ่านไปได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีวินมอเตอร์ไซค์แค่บางคนเท่านั้นเองนะครับเขาร้องเรียนมาชาวบ้านร้องเรียนว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปโบกให้แท็กซี่อย่าเข้าไปเพื่อจะให้ชาวบ้านเนี่ยนั่งรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในย่านดังกล่าวก็ทำให้พวกเขาได้รับความเดือดร้อนนะครับ
อืมใช่ อ่านะคะ ค่ะก็เป็นการหารายได้ในทางที่ไม่ค่อยถูก ในทางที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่นะคะ เมื่อคืนนี้เองค่ะ ทีมข่าวของเรานะคะ ก็ไปสำรวจนะคะ ไปตระเวนกันที่บนถนนพหลโยธินค่ะตั้งแต่แยกเกษตรเรื่อยไปนะคะ
ครับ
ไปจนถึงวงเวียนบางเขน ก็พบว่าบางจุดนะคะ ยังคงมีน้ำขังอยู่ค่ะ ขณะที่บางพื้นที่นั้นก็แห้งแล้วนะคะ โดยจุดที่ยังคงมีน้ำท่วมขังก็อย่างเช่นบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ หน้ากรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ระดับน้ำนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรละค่ะซึ่งรถเล็กเนี่ยก็สามารถจะสัญจรผ่านไปมาได้แล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็อย่างที่คุณอนุวัฒน์บอกไปนะคะว่ามีชาวบ้านค่ะเขาร้องเรียนถึงพฤติกรรมของวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะบริเวณลงสะพานข้ามมาแยกเกษตรก็ทำทีหวังดีค่ะ
ก็ตรงสะพานข้ามแยกเกษตรอะค่ะมันจะมีวินมอไซค์อะค่ะก็คือเมื่อกี้หนูนั่งแท็กซี่มาแล้วเขาจะโบกเฉพาะคันที่มีผู้โดยสารเนี้ยค่ะแล้วเขาก็จะบอกว่า
ก็แจ้งเตือนผู้ขับขี่รถแท็กซี่นะคะว่าระดับน้ำสูงรถไม่สามารถจะวิ่งผ่านมาได้นะคะ
ข้างหน้าไปไม่ได้คันแท็กซี่คันก่อนเนี้ยค่ะอะไรนะระเบิดแก๊สระเบิดหรืออะไรสักอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะโบกให้ลงแต่
ใช่ พอลงสะพานมันก็เริ่มแห้งแล้ว มันแบบว่าท่วมเป็นแบบบางที่ คือแบบว่ามันไม่ได้ท่วมตลอดสายที่เขาพูดเหมือนแบบว่าอยู่ประมาณเท่าเข่าคือแบบรถไม่สามารถไปได้อะค่ะ
ยังไม่ถึงขอบฟุตบาทเลยนะคะประมาณประมาณฟุตบาทประมาณนั้นค่ะ
พอแท็กซี่ขับออกไปวินมอเตอร์ไซค์เขาก็จะมาตื้อเราบอกว่าเออเนี่ยพี่ไปได้นะพี่ไปได้น้องต่อราคามาอะไรเงี้ย
เอาก็ตรวจสอบเรื่องของการสัญจรไปมาก่อนที่จะเดินทางกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ